พระเอกดังเปิดตัวควงสาวสวยสุดท้ายคดีพลิกคือคุณแม่ สำหรับบลูพงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญ เป็นอีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงค่ะ ที่ปัจจุบันอายุเพียง 23 ปีเท่านั้น บลูเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย โดยบลูนั้นมีชื่อเสียงจากการเล่นละครเรื่องกงกรรม รับบทเป็นป๊อก ซึ่งความหล่อของบลูนั้นบอกเลยค่ะว่าไร้ที่ติ จนได้รับฉายาว่าลูกรักพระเจ้า ล่าสุดบลูได้ควงสาวสวยไปดินเนอร์ แต่สุดท้ายคดีพลิก เพราะสาวสวยคนดังกล่าวคือคุณแม่ของบลู โดยบลูอวยพรวันเกิดคุณแม่สั้นๆว่า HBD Mom แต่ว่างานนี้ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสไปที่ความสวยฉ่ำเวอร์ของคุณแม่ คุณแม่คือหน้าเด็กมากๆ นึกว่าพี่สาวกับน้องชายซะอีก แฟนๆร่วมอวยพรวันเกิดคุณแม่รัวๆเลยว่า HBD ค่ะคุณแม่ น่ารัก Happy Birthday คุณแม่ด้วยครับ น่ารักมากๆ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ สุขภาพแข็งแรงและสวยๆแบบนี้ตลอดไปเลย คุณแม่ก็สวยลูกชายก็หล่อ งานดียกบ้านเลยจริงๆค่ะ